วันนี้เราจะมาดูข่าวการไกล่เกลี่ยระหว่างบริษัทกับครอบครัวของพนักงานที่ฆ่าตัวตายเนื่องจากการถูกข่มเหงรังแกครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ ช่วงนี้อย่าลืมนะครับว่าเรายังมีกิจกรรมที่ให้ร่วมสนุกกันก็คือ เอาชื่อศิลปินที่เป็นคันจินะมาแปลดู ถ้าเป็นฮิรากานะก็เดี๋ยวไปหาความหมายมาก่อนแล้วกัน ยังไงก็ถ้าใครมีศิลปินคนไหนที่ชื่นชอบ แล้วก็อยากจะให้ลองแปลความหมายของชื่อเขาดูก็เอาไปใส่ไว้ในคอมเมนต์ใน Facebook ได้เลยนะครับ เอาละครับ เรามาเข้าข่าววันนี้กันดีกว่า ข่าววันนี้ก็มาจาก เอ็น เอช เค News Web Easy เช่นเคยครับ ชื่อหัวข่าวคือโตโยต้าがパワハラで自殺した男性の家族と会話แปลว่าโตโยต้าได้ยุติข้อพิพาทโดยฉันมิตรกับครอบครัวของพนักงานชายที่ฆ่าตัวตายเนื่องจากถูกข่มเหงรังแก อ่ะชื่อข่าวก็สั้นๆนะภาษาญี่ปุ่นแต่พอแปลภาษา Thai ปุ๊บมันยาวเลยเพราะว่ามันมีหลายคำที่ต้องแปลยาวๆอะครับมาดูกันว่าเขาเขียนว่าอะไรบ้างครับ มาคำแรกเลยโตโยต้ากะ โตโยต้ากะโตโยต้านี่ก็คือชื่อบริษัทของโตโยต้านั่นเองครับ โตโยต้าโตโยต้าเออ แล้วก็พาวาฮาระเด พาวาฮาระเด พาวาฮาระเนี่ยถ้าใครเคยฟัง episode แรกๆเลยเนี่ยก็จะมีสารพัดการ ข่มเหงรังแกหลายๆฮาระฮาระใช่ไหมครับพาวาฮาระก็เป็นหนึ่งในนั้นครับพาวาฮาระเนี่ยก็คือการข่มเหงรังแกโดยใช้อำนาจหรือว่าตำแหน่งที่สูงกว่าคนอื่นครับ มาจากภาษาอังกฤษคำว่า power harassment นั่นเองครับ อ่ะพาวาฮาระเดจิซัสึชิตะ จิซัสึชิตะเนี่ยมาจากคำว่าจิซัสึสึรุ จิซัสึสึรุแปลว่าฆ่าตัวตายนั่นเองครับถ้าดูคันจิก็จะเห็นว่าเป็นตัวจิที่เป็นจิบุงก็คือตัวเองแล้วก็ ตัวโคโรสึที่แปลว่าฆ่าก็คือฆ่าตัวเองก็คือการฆ่าตัวตายครับ ทั้งหมดนี้ขยายดันเซดันเซก็คือผู้ชายใช่ไหมก็คือผู้ชายที่ฆ่าตัวตายเนื่องจาก ถูกข่มเหงรังแกนั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ก็ไปเชื่อมกับโนะคาโซกุ คาโซกุก็คือครอบครัวใช่ไหมแล้วก็จบท้ายด้วยโต วะไก โตวะไกก็คือ การยุติข้อพิพาทโดยฉันมิตรคำว่าวะไกเนี่ยคำว่าวะเนี่ยก็แปลว่าสงบสุขสงบเงียบส่วนไกนี่ก็คือคลี่คลายหรือว่าแก้ไขอะไรได้วะไกมารวมกันก็เลยกลายเป็น ยุติข้อพิพาทโดยฉันมิตรก็คือการคุยพูดคุยตกลงกันนอกชั้นศาลว่าเราจะชดเชยอย่างนี้นะโดยที่ไม่ต้องไปขึ้นศาลกันครับเพราะว่าชดเชยหรือว่าไกล่เกลี่ยกันจบเรียบร้อยไปแล้ว อ่าแล้วข่าวนี้เขาจะบอกว่าเขาไกล่เกลี่ยกันยังไงเรามาดูกันครับ にせんじゅうななねんトヨタ自動車で働いていたにじゅうはっさいの男性が自殺しました。แปลว่าเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด พนักงานชายวัย ยี่สิบแปด ปีที่เคยทำงานที่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ได้ฆ่าตัวตาย มาดูกันครับ にせんじゅうななねんก็คือปี สองพันสิบเจ็ด ใช่ไหมเมื่อ สี่ ปีก่อนเนาะโตโยต้าจิโดชะเดะ働いていたโตโยต้าจิโดชะเดะอันนี้ก็คือที่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ชื่อภาษาญี่ปุ่นของเขาคือโตโยต้าจิโดชะก็แปลเป็นภาษาอังกฤษว่าโตโยต้ามอเตอร์นี่แหละครับโตโยต้าจิโดชะเดะ働いていた働いていたเป็นรูปเตอิตะแปลว่าเคยทำเป็นระยะเวลานานๆเพราะว่าบุคคลคนนี้เขาเสียชีวิตไปแล้วเนาะเขาก็เลยใช้คำว่าเป็นรูปเตอิตะก็คือทำงานมานานมาก ขยายนิจูฮัตไซโนดันเซนิจูฮัตไซโนดันเซผู้ชายวัย ยี่สิบแปด ปีที่เคยทำงานที่โตโยต้ามอเตอร์นี้が自殺しました自殺しましたได้ฆ่าตัวตายครับ มาดูประโยคต่อไป国の労働基準監督者は会社の上の人が男性にひどい言葉を言ったりしたパワハラが自殺の原因だと言いましたแปลว่า ผู้ตรวจสอบมาตรฐานการใช้แรงงานระบุว่าผู้ที่มีอำนาจสูงในบริษัทได้ข่มเหงรังแกโดยใช้คำพูดทำร้ายจิตใจ ซึ่งเป็นสาเหตุของการฆ่าตัวตายครับ มาดูกันเขาเขียนว่าอะไรบ้างมาคำแรกยาวหน่อยคุนิโนะอันนี้ก็คือของประเทศก็คือของญี่ปุ่นนะ ต่อมาจะเป็นคำยาวๆที่แบบฟังอาจจะไม่ทันคือคำว่าโรโดคิจุนคันโตกุชะโรโดคิจุนคันโตกุชะ มาดูไปทีละสองตัวสองตัวแล้วกันง่ายกว่าโรโดเนี่ยก็คือแรงงานใช่ไหมเหมือนกับชื่อกระทรวงแรงงาน แล้วก็คิจุนคิจุนเนี่ยก็คือมาตรฐานครับ คันโตกุ คันโตกุอันนี้ก็คือกำกับดูแลเหมือนแบบเป็นผู้กำกับอะไรอย่างนี้แล้วก็ชะเนี่ยจะเป็นคนใช่ไหมหรือว่าเจ้าหน้าที่พอมารวมกันก็เลยกลายเป็นผู้ตรวจสอบมาตรฐานการใช้แรงงานหรือว่าผู้กำกับดูแลมาตรฐานการใช้แรงงานนั่นแหละครับ会社の上の人が会社の上の人が会社のก็คือของบริษัทใช่ไหมส่วน上の人上の人เนี่ยเป็นสำนวนการพูดแบบหนึ่งครับถ้าแปลตรงๆจะแปลว่า คนที่อยู่ข้างบนของบริษัท ก็จะงงๆใช่ไหมแต่ที่จริงมันคือ ไคชาโนะกับเวโนฮิโตะครับเวโนฮิโตะเนี่ยหมายถึงคนที่ตำแหน่งสูงกว่าเรา <laughs> ก็คือคนที่อยู่ตำแหน่งสูงกว่าเราในผังองค์กรใช่ไหมก็คือเจ้านายนั่นเองครับเจ้านายของเราหรือว่าเจ้านายคนหนึ่งในบริษัทนั้นได้ทำอะไร男性にひどい言葉を言ったりした男性にひどい言葉を言ったりしたแปลว่าได้พูดคำพูดที่ทำร้ายจิตใจผู้ชายคนนี้ เขาพูดว่าอะไรดันเซนิก็คือแก่ผู้ชายคนนี้คำนี้ก็เหมือนเป็นกรรมรองของกรรมกริยาอิตาริตรงนี้ใช่ไหมครับก็คือพูดใส่ใครอันนี้คือพูดใส่ผู้ชายคนนี้ฮิโดยโคโตบะ ฮิโดยโคโตบะก็คือคำพูดที่ทำร้ายจิตใจครับคำว่าฮิโดยเนี่ยแปลว่าใจร้ายหรือว่าทำร้ายจิตใจ ถ้าใครเคยดู สื่อต่างๆของญี่ปุ่นแล้วมีคำว่าฮิโดยหลุดออกมาเนี่ยจะหมายถึงว่าใจร้ายทำไมใจร้ายอย่างนี้อะไรอย่างนี้ ฮิโดยโคโตบะก็เลยแปลว่าคำพูดที่ทำร้ายจิตใจ แล้ว ฮิโดยโคโตบะโออิตาริชิตะอ่าใช้เป็นรูปตาริกับชิตะใช่ไหมครับ คำกริยารูปตาริเนี่ยปกติจะใช้สองครั้งคือคำกริยาที่หนึ่งตาริคำกริยาที่สองแล้วก็ตาริแล้วก็บวกด้วยซึรุ ในที่นี้บวกเป็นชิตะเพราะว่าเป็นอดีตเนาะ ตาริตาริชิตะเนี่ยเป็นคำกริเกนเป็นไวยากรณ์ที่หมายถึง ทำอันนู้นบ้างทำอันนี้บ้างอย่างนั้นครับอย่างในที่นี้ก็คือเป็นการยกตัวอย่างว่าเป็นการ ใช้ข่มเหงรังแกด้วยคำพูดนั่นเองครับ เขาก็เลยทั้งหมดนี้ฮิโดยโคโตบะโออิตาริชิตะภาวะฮาระก็คือการข่มเหงรังแกหรือว่า power harassment โดยพูดคำพูดทำร้ายจิตใจนั่นเองครับ แล้วก็自殺の原因だと言いました。自殺の原因だと言いましたเป็นสาเหตุของการฆ่าตัวตายนั่นเองแล้วก็โตอีมาชิตะแปลว่าพูดแต่ว่าคำกริยานี้เป็นคำกริยาของผู้ตรวจสอบมาตรฐานการใช้แรงงานที่อยู่ข้างหน้าสุดนู่นเลยครับ อ่ะ มาดูประโยคต่อไปครับこの問題についてトヨタが亡くなった男性の家族と今年しがつに和解したことが分かりましたแปลว่าเกี่ยวกับปัญหานี้มีรายงานว่าเมื่อเดือนเมษายนปีนี้ทางโตโยต้าได้ยุติข้อพิพาทอย่างเป็นชั้นมิตรกับครอบครัวของชายผู้เสียชีวิตครับ อ่ะเขาเขียนว่าอะไรบ้างมาดูกันครับโคโนมงไดนิซึเตะในที่นี้ก็คือเกี่ยวกับปัญหานี้อ่ะแล้วเกิดอะไรขึ้นโตโยต้าが亡くなった男性の家族とก็คือโตโยต้านั้นได้ทำอะไรกับครอบครัวของผู้ชายที่เสียชีวิตคนนี้今年しがつにเมื่อปีนี้ในเดือนเมษายน和解したことがわかりましたวากายชิตะก็คือได้ยุติข้อพิพาทอย่างฉันมิตรใช่ไหม แล้วโคโตะกะวาการิมาชิตะเนี่ยเป็นรูปภาษาเขียนครับ เพื่อเหมือนเป็น passive voice ของภาษาญี่ปุ่นที่จะบอกว่า เราได้ได้ทราบมาว่าจุดๆๆๆๆแต่ว่าไม่ได้บอกว่าใครทราบอย่างนี้อ่าอันนี้ก็คือเข้าใจว่าทราบมาว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรที่อยู่ข้างหน้าสุดทั้งนั้น ก็คือ โตโยต้าได้ยุติข้อพิพาทอย่างฉันมิตรกับครอบครัวของชายผู้เสียชีวิตไปแล้ว มาดูย่อหน้าถัดมากันครับ トヨタによると、豊田章男社長は男性の家族に謝りました。แปลว่า โตโยต้าระบุว่านายโตโยดะอากิโอะประธานบริษัทโตโยต้าได้ขออภัยครอบครัวของชายคนดังกล่าวแล้วครับ เขาเขียนว่าอะไรบ้าง โตโยต้านิโยรุโตะก็คืออ้างอิงจากโตโยต้าก็คืออาจจะเป็นการอ้างอิงจากคำพูดของเขาหรืออาจจะอ้างอิงจากเอกสารที่เขาบอกอะไรอย่างนี้แต่คำว่านิโยรุโตะคืออ้างอิงจากอะไรก็ว่าไปครับ ส่วนประธานบริษัทก็คือชาโจใช่ไหมแล้วก็ชื่อเขาอยู่ข้างหน้าก็คือ โตโยดะอากิโอะ โตโยดะอากิโอะจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมไม่ใช่ชื่อโตโยต้าอากิโอะเพราะว่าที่จริงเขาเอามาจากนามสกุลโตโยดะนี่นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นโตโยต้าเพื่อ ตามหลักสิริมงคลของเขาสมัยก่อนอ่าก็เลยกลายเป็นโตโยต้าแต่ว่านามสกุลเขาจริงๆคือโตโยดะครับ โตโยดะอากิโอะชาโจวะ ดันเซโนะคาโซกุนิก็คือแก ครอบครัวของผู้ชายคนนี้อายามาริมาชิตะ อายามาริมาชิตะแปลว่าขออภัยครับอายามารุนี้แปลว่าขออภัยขอโทษ ประโยคถัดมาครับそして心が辛くなって会社を休んでいる人が専門の医者に相談できるようにすると家族に言いましたแปลว่าแล้วก็ได้บอกกับครอบครัวว่าได้จัดเตรียมให้พนักงานที่ลาหยุดเนื่องจากสุขภาพจิตแย่เนี่ยสามารถปรึกษากับแพทย์เฉพาะทางได้ เขาเขียนว่าอะไรบ้างそしてอันนี้ก็คือแล้วก็心が辛くなって心が辛くなってคำว่า心が辛くなってเนี่ยมาจากคำว่า心が辛くなるก็คือจิตใจย่ำแย่ลงหรือว่ามีปัญหาสุขภาพจิตนั่นเองโคโกโรก็คือหัวใจใช่ไหมครับส่วนซึไรก็คือรู้สึกแบบลำบากรู้สึกท้อแท้อะไรอย่างนี้รู้สึกเหนื่อยล้าเออโคโกโรกับซึไรก็คือหัวใจย่ำแย่ในที่นี้ไม่ใช่หัวใจที่เป็นอวัยวะนะแต่หมายถึงสุขภาพจิตนั่นเองครับโคโกโรが辛くなって会社を休んでいる人がก็คือ会社を休んでいる人ก็คือคนที่หยุด ลาหยุดบริษัทก็คือลางานนั่นเองลางานเนื่องจากสุขภาพจิตย่ำแย่ นั้น เซมมงโนอิชานิ เซมมงโนอิชานิก็คือแพทย์เฉพาะทางครับ เซมมงก็คือเฉพาะทางใช่ไหมครับแล้วก็โนขยาย อิชะก็คือแพทย์ครับเซมมงโนอิชะก็คือแพทย์เฉพาะทางซึ่งถ้าจะให้พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบตรงๆเลยสำหรับแพทย์เฉพาะทางปัญหาด้านจิตใจนั้นก็จะเรียกว่าเซชินกะ เซชินกะก็คือแพทย์ด้านจิตเวชนั่นเองครับ แต่ว่าในนี้เขาใช้คำง่ายๆคือเซมมงโนอิชานินะ แล้วก็โซดันเดกิรุโยนิสุรุโตะ โซดันเดกิรุโยนิสุรุโตะ ก็คือทำให้สามารถปรึกษาได้ปรึกษากับใครปรึกษากับแพทย์เฉพาะทางได้นั่นเองครับโซดันก็คือปรึกษาโซดันเดกิรุก็คือสามารถปรึกษาได้ โยนิสุรุก็คือทำให้สามารถก็คือทำให้คนอื่นเนี่ยสามารถไปปรึกษากับแพทย์ได้นะ ส่วนโต๊ะสุดท้ายเนี่ยเป็นการบอกว่า ทั้งข้างหน้าทั้งหมดเนี่ยเป็นคำพูดที่เขาพูด คู่กับคำกริยาอีมาชิตะที่อยู่ท้ายสุดครับแต่ว่าก่อนจะถึงอีมาชิตะที่อยู่ท้ายประโยคนี้จะมีคำว่าคาโซกุนิ คาโซกุนิก็คือครอบครัวใช่ไหมแล้วเป็นคำช่วยนี้ก็คือเป็นการบอกแก่ครอบครัวครับ อ่าประโยคนี้ก็คือเขาก็ได้บอกกับครอบครัวนี้ว่าได้จัดเตรียมให้พนักงานที่ลาหยุดเนื่องจากสุขภาพจิตย่ำแย่เนี่ยสามารถปรึกษากับแพทย์เฉพาะทางได้ด้วยแล้วนะ ประโยคถัดมาครับ パワハラなどについて名前を言わなくても相談できるようにしっかり対策をすると言いましたแปลว่า ส่วนเรื่องปัญหาต่างๆอย่างเช่นการข่มเหงรังแกนั้นก็สามารถปรึกษาได้โดยไม่ต้องเอ่ยชื่อและจะหาทางป้องกันให้ดีเอาไว้ มาดูกันว่าเขาเขียนว่าอะไรกัน パワハラなどについてอ่ะนี่เจอนิついてอีกแล้ว パワハラก็คือ power harassment การข่มเหงรังแกใช่ไหมนาโดในที่นี้คือยกตัวอย่างเป็นต้น แต่ว่าไม่มียะอยู่ข้างหน้าแบบที่เราเคยเรียนมาแต่ว่าเป็นนาโดเลยก็คืออย่างเช่น ปัญหาการข่มเหงรังแกเป็นต้น แล้วก็นิจิเตะเนี่ยแปลว่าเกี่ยวกับครับเกี่ยวกับปัญหาการข่มเหงรังแกและอื่นๆนั้น นาไมโออิวานัคุเตโม แปลว่า แม้ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็คือไม่ต้องพูดถึงชื่อนั่นเองโซดันเดคิรุโยนิ ก็คือสามารถปรึกษาได้เหมือนกับข้างหน้าเมื่อกี้เลย ชิคการิไทซากุโอสุรุโตะ ชิคการิไทซากุโอสุรุโตะชิคการิเนี่ยแปลว่าจะทำอย่างดีจะทำอย่างเรียบร้อยอย่างดีที่สุด แล้วก็ไทซากุโอสุรุก็คือเตรียมการแก้ปัญหาเตรียมการป้องกันเอาไว้ก็คือหาทางป้องกันนั่นเองครับ ส่วนโต๊ะข้างหลังนี้ก็เป็นเหมือนกันคือเป็นควอตที่คู่กับคำกริยาอีมาชิตะครับ อีมาชิตะก็คือพูดใช่ไหมก็คือพูดสิ่งที่เขา อยู่ข้างหน้าทั้งหมดนี้ ก็คือจะหาทาง ป้องกันแล้วก็ให้สามารถ ปรึกษาได้โดยไม่ต้องเอ่ยชื่อเกี่ยวกับปัญหาต่างๆทั้งหลายครับ แต่เท่าที่ผมเคยไปปรึกษากับ นักจิตวิทยาหรือว่าจิตแพทย์เนี่ยเขาก็จะไม่ให้เอ่ยชื่อกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันถือเป็นจรรยาบรรณเขาว่า <laughs> ไม่ไม่ควรจะรู้เรื่องส่วนตัวมากเกินไปที่นอกเหนือขอบเขตการรักษาเนาะ แล้วก็ประโยคสุดท้ายของย่อหน้านี้ครับ和解のためのお金も払いました。和解のためのお金も払いました。แปลว่านอกจากนี้ก็จ่ายค่าชดเชยเพื่อยุติข้อพิพาทอย่างฉันมิตรด้วย和解のためのお金ก็คือเงินสำหรับยุติข้อพิพาทอย่างฉันมิตรแปลจากข้างหลังมาข้างหน้าครับ แล้วก็มีคำช่วยโมโมก็คือก็ด้วยก็ ผมก็เลยเอาไปไว้เป็นข้างหน้าเป็นนอกจากนี้ แล้วเงินก้อนนี้ ก็ฮาไรมาชิตะ ฮาไรมาชิตะมาจากคำว่าฮาไรมัสหรือว่าฮาราอุที่แปลว่าจ่ายเงินนั่นเองครับจ่ายเงินจ่ายเงิน ในที่นี้ก็คือจ่ายเงินชดเชยเพื่อยุติข้อพิพาทอย่างฉันมิตรด้วยแล้วครับ ก็คือ ตัวโตโยต้าเขาบอกว่าเขาได้ไปเคลียร์กับ ครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วโดยบอกว่าได้จัดเตรียม ที่สำหรับปรึกษาปัญหาทางจิตหรือว่าปัญหาสุขภาพจิตเอาไว้แล้วแล้วก็ได้หาทางป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก แล้วก็ได้จ่ายค่าชดเชยให้แก่ครอบครัวไปแล้วด้วยครับก็เลย ยุติข้อพิพาทกันได้อย่างฉันมิตรก็คือไม่ขึ้นศาลขึ้นโรงกันนั่นเองครับ มาดูย่อหน้าสุดท้ายครับ男性の家族はトヨタは会社の人が働きやすくなるように真剣に考えてください。トヨタが本当に変わったかどうか、これからも見ていきます。と言っています。แปลว่าครอบครัวของชายผู้นี้กล่าวว่าเพื่อให้ผู้คนในบริษัทโตโยต้าสามารถทำงานได้สบายขึ้นช่วยกรุณาพิจารณาอย่างถี่ถ้วนด้วย แล้วนอกจากนี้ก็จะคอยดูว่าโตโยต้าได้เปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วหรือเปล่า มาดูกันก่อนว่าเขาเขียนว่าอะไรบ้างเนาะ เริ่มจาก男性の家族は男性の家族はก็คือครอบครัวของผู้ชายคนนี้เนี่ยแล้วก็ขอข้ามไปดูคำกริยาข้างหลังสุดก่อนนะก็คือโตอิเตมาก็คือได้กล่าวเอาไว้ว่าอะไรก็อยู่ใน quotation อันนี้ครับใน quotation ก็จะมีトヨタは会社の人がトヨタはอันนี้ก็คือ โตโยต้าเป็นประธานหลักนะเป็นหัวข้อของการพูดคุยเลยใช้วะ แล้วข้างในมีไคชาโนฮิโตะกะ ไคชาโนฮิโตะกะก็คืออันนี้เป็นประธานของประโยคย่อยที่อยู่ข้างในนี้ยังไม่ใช่ของโตโยต้านะ อ่ะ ไคชาโนฮิโตะกะ働きやすくなるように働きやすくなるようにก็คือสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น อาจจะหมายถึงว่าทำงานโดยที่ไม่ต้องมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิตมากมายเหมือนกับที่ลูกชายตัวเองประสบมาอย่างนี้ครับ แล้วก็ชินเคนนิ考えてくださいชินเคนนิ考えてくださいแปลว่าช่วยคิดอย่างจริงจังอย่างถี่ถ้วนด้วยนะครับคำว่าชินเคนนิชินเคนนิแปลว่าอย่างจริงจังอย่างถี่ถ้วนอย่างเอาจริงเอาจังคือไม่ใช่ทำเล่นๆเนี่ยต้องต้องทำให้มันจริงจริงจังๆนะไม่งั้นจะอืมอะไรอย่างนี้ขึ้นมาครับชินเคนนิในที่นี้ก็คือโตโยต้าは真剣に考えてくださいก็คือโตโยต้าเนี่ยช่วยคิดให้จริงๆจังๆด้วยนะเรื่องนี้เนี่ยประโยคถัดมาที่ใน quotation ครับトヨタが本当に変わったかどうかこれからも見ていきます。トヨタが本当に変わったかどうかอันนี้เป็นเหมือนกับประโยคย่อยที่บอกว่าโตโยต้านั้นจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าเพราะว่าเขาใช้เป็นประโยคจบก็คือโตโยต้ากับฮอนโตนิคาวตะอันนี้เหมือนเป็นประโยคจบจบประโยคหนึ่งแล้วเนาะว่าโตโยต้าเปลี่ยนไปแล้วจริงๆแต่พอใส่กาโดกะกาโดกะแบบเนี้ยจะทำให้แปลว่าหรือเปล่าขึ้นมาครับแปลว่าหรือเปล่าก็คือโตโยต้าเปลี่ยนไปแล้วจริงๆหรือเปล่าอย่างนี้ขึ้นมาพอใส่กาโดกะเข้ามาอ่าแล้วก็เลยโคเรการาโมก็คือจากนี้ไปโคเรการะก็คือตั้งแต่ตอนนี้โมก็คือด้วยจากนี้ไปก็ด้วยก็คือจากนี้ไปนั่นแหละมิเตอิกิมัสมิเตอิกิมัสก็คือจะดูต่อไปจะดูไปเรื่อยๆก็คือจะดูไปเรื่อยๆว่าโตโยต้าเนี่ยเปลี่ยนแปลงจริงๆหรือเปล่าอืมครอบครัวนี้ก็เหมือนกับบอกว่าโตโยต้าเนี่ยช่วยไปคิดดีๆด้วยนะว่าจะทำให้คนในบริษัทเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นจริงๆหรือเปล่าแล้วก็จะคอยดูนะว่าโตโยต้าเนี่ยจะเปลี่ยนไปจริงๆหรือเปล่าอย่างนี้ครับแบบ inner พ่อแม่มาแรงก็มันก็เป็นปัญหาจริงๆอ่ะแบบผมก็คิดว่าแค่จ่ายค่าชดเชยเอาจริงๆมันก็ไม่ได้พอเพียงหรอกเนาะกว่าคนคนนึงเขาจะโตขึ้นมาแล้วเขาแบบทำให้เขาทรมานจนถึงขั้นนี้เนี่ยก็อืมก็ควรจะรับผิดชอบพอสมควรเลยแหละเนาะก็เอาเป็นว่าถ้าใครที่รู้สึกโอ๊ยไม่ไหวแล้วทำไมโดนด่าทุกวันอะไรอย่างนี้ผมก็เคยโดนโดนแบบโดนในคำที่ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นแบบนั้นเออแล้วก็เลยแบบรู้สึกว่าภาพในอุดมคติของตัวเองกับสิ่งที่เราโดนด่าจริงๆเนี่ยมันแบบมันคนละเรื่องกันแล้วทำไมเราต้องไปยอมรับมันวะอะไรอย่างงี้ตอนนั้นยังคิดไม่ได้นะก็รับมาหมดเลยแล้วก็แบบจิตใจแตกสลายบุ้มกลายเป็นโกโก้ครันช์ ไม่ใช่โกโก้ครันช์ต้องต้องไปรักษาให้เป็นเรื่องเป็นราวอืมแล้วก็กว่าจะหายได้เสียค่ายาไปเยอะมาก จนจนแบบ อืมถ้าเอาค่ายาที่จ่ายไปนะเอาไปกินอาหารนอกบ้านอร่อยๆยังดีกว่าอีก เอาละครับก็จบไปแล้วเรื่องข่าวการไกล่เกลี่ยระหว่างโตโยต้ากับครอบครัวของพนักงานที่ฆ่าตัวตายเนื่องจากโดนข่มเหงรังแกนะครับ วันนี้มีคำศัพท์อะไรบ้างเรามาทบทวนกันครับ ภาวะฮาระ ภาวะฮาระ การข่มเหงรังแก จิซัตสึซึรุ จิซัตสึซึรุ ฆ่าตัวตายวะไก วะไกยุติข้อพิพาทโดยฉันมิตร เวโนฮิโตะ เวโนฮิโตะคนที่ตำแหน่งสูง ฮิโดย ฮิโดย ใจร้ายทำร้ายจิตใจ เย็นอิน เย็นอินสาเหตุ โคโกโรกะซึรักุนารุ โคโกโรกะซึรักุนารุจิตใจย่ำแย่ลงหรือว่ามีปัญหาสุขภาพจิต เซมมงโนอิชะ เซมมงโนอิชะแพทย์เฉพาะทาง โซดันซึรุ โซดันซึรุปรึกษา ชินเกนนิ ชินเกนนิอย่างจริงจังอย่างถี่ถ้วน แล้วถ้าคุณติดตามรายการ Hi Japanese มาตั้งแต่ episode ที่หนึ่งคุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด สามพันสองร้อยสามสิบ คำและสำนวนครับ อย่าลืมติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการ Hi Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ได้ทาง Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการ Hi Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ ถ้าอยากพูดคุยกันก็ส่งข้อความเข้ามาได้ทาง Facebook Hi Japanese ได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมนะถ้ามีชื่อศิลปินดาราหรือว่า คนดังของญี่ปุ่นคนไหนที่อยากรู้ชื่อความหมายคันจิของเขาเนี่ยก็ไปโพสต์ไว้ใน Facebook เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนมาตาไอมาโชสวัสดีครับ